จะทำอะไร ถอยไป
ไม่ครับ
ทำไมเล่า
คุณห้ามมาดูแลแฟนผม
กูไวอี้ นายทับสายน้ำเกลือฉัน อืม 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 นายดูอะไรเหรอ
เครื่องเฝ้าติดตามสัญญาณชีพเนอะ
ดูทำไมอ่ะ
ฉันอยากลองจูนไฟเนอะ
นายเนี่ยเป็นพวกเสพติดฮะ
ตื่นแล้วก็รีบกินข้าวเถอะ
อืม อืม อืม
โจ๊กเปล่า
อืม อ่า ฉันกินนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก อ้วกออกไปหมดแล้วในท้องไม่มีอะไรเหลือแล้วนะนายดูสิ อืม อืม อืม
ซือถูมั่วใช่ไหมคะ
อืม
อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นแล้วค่ะ
คุณกระเพาะอาหารอักเสบของพวกนี้ห้ามกินนะคะ
งั้นฉันกินโจ๊กเปล่าค่ะ
งั้นก็ดีค่ะ อีกสักครู่คุณหมอหลิวจะมาตรวจที่เตียง ถ้าเขาเห็นเข้าคุณจะต้องโดนบ่นแน่ๆ ของพวกนี้ห้ามกินนะคะ
อืม
พักผ่อนเถอะค่ะ
อืม อ่ะ อืมอืม อ่ะ อืม อืม อืม
จะทำอะไร ถอยไป ไม่ครับ ทำไมเล่า คุณห้ามมาดูแลแฟนผม เฮ้ย ดูเหมือนว่าจะหายดีแล้วนะ เฮ้ย
อืม อืม ผมฉันมันไปหมดแล้วมียางรัดผมไหม
เธอคิดว่าฉันมีไหมล่ะ
อ๋อก็จริงเนาะ
เธอรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันไปทำเรื่องให้
โอเค
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
เธอห้ามกินบะหมี่หลัวซือเฟินแล้วนะของแบบนั้นสกปรกจะตาย
รู้แล้ว
แถมกินแล้วยังปวดท้องด้วย
อ้าว ฉันก็ดีขึ้นแล้วนะ
เดี๋ยวเลี้ยงของอร่อยๆนะ เธอนี่ชอบให้ห่วงตลอดเลยยังปวดอยู่ไหม
ก็โอเคนะ
เธอเดินช้าๆหน่อย
คุณหมอหลิวคะ
เอ้าแล้วแฟนเธอล่ะ
เออ
อ๋อคนที่แฟนเธอใช้ให้มาช่วยเหรอ
แฟนงั้นเหรอ
เฮ้ยเธอกลับไปพักผ่อนเธอไม่ต้องมาโรงพยาบาลถี่ขนาดนี้สองครั้งนี้ทำแฟนเธอร้อนรนไปหมดถ้ามาอีกครั้งแฟนเธอประสาทกินแน่
ไม่ใช่แบบนั้นนะคุณหมอหลิวไม่ใช่แบบนั้นค่ะ
นั่นไงแฟนเธอมาแล้วนี่
เออ
ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ
อืม
รอฉันอยู่เหรอ ไปกันเถอะ
กวยอี้ เมื่อกี้คุณหมอคนนั้นบอกว่านายเป็นแฟนมั่วๆมันหมายความว่าไงอ่ะ
คุณหมอคนนั้นเข้าใจผิดนะ
เออ เออ จริงๆเหรอ
อืมก็จริงนะสิไม่เชื่อเหรอ
ก็จริง มั่วๆไม่ใช่ผู้หญิงแบบที่กวยอี้ชอบ
แล้วฉันชอบคนแบบไหนเหรอ
แบบมาริกูวีมั้ง
<laughs>
<laughs>
ไม่ใช่ นี่ค่ารถครับ
ครับขอบคุณครับ
องค์หญิงมั่วๆเชิญเสด็จลงจากรถครับ
พอแล้วเลิกเล่นได้แล้ว
รับทราบครับใต้ฝ่าพระบาท
ฉันโอเคแล้วนายกลับไปตั้งใจแข่งเถอะ
งั้นถ้าเธอมีอะไรโทรหาฉันนะ
ไปก่อนนะ
อ่านี่เธอ เดี๋ยวฉันช่วยถือนะ
เออนี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนักขนาดนี้ไม่เป็นไรอีกเหรอ สบายใจได้ เดี๋ยวฉันไปส่งเธอข้างล่างหอ
มั่วๆไม่ได้พักหอเดียวกับเราแล้วนี่แต่ทำไมนายถึงมาหอเราบ่อยๆล่ะ
อะไรนะ
นี่นายไม่รู้เหรอ
ฮะเอ่อรู้สิ ฉันเพิ่งจะส่งเธอกลับมานี่ไง
อ๋อขอบใจนะ ฉันไปก่อนละ
แล้วเจอกัน ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอ